สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจาะลึกมวย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้า หัวอกคนใกล้ชิด ทีมงานบัวขาวโพสต์มุมมอง หลังมีกระแสอยากให้เลิกต่อยมวย ทีมงานบัวขาวบัญชาเมฆนักมวยไทย ชื่อก้องโลก โพสต์ข้อความระบายความรู้สึก หลังได้ยินกระแสที่มักจะมีคนพูดเสมอว่าอยากให้แขวนนวม 7 กรกฎาคม 2565 หลังจากที่บัวขาวบัญชาเมฆวัย 40 ปี คว้าชัยชนะอย่างสวยงามในคู่เอกของศึก World Fight Tournament ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซ กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา หลังเอาชนะคะแนน ดิมิทรี วารัต นักชกชาวเบลารุส วัย 33 ปี ในรุ่น 71 กิโลกรัม โดยเรียกแผลแตกจากคู่ต่อสู้ได้ในยกที่ 1 ด้วยศอก ซึ่งเป็นอาวุธเด่นของเจ้าตัว อย่างไรก็ตามที่ผ่านมามักมีกระแสขึ้นมาเสมอว่าทำไมบัวขาวถึงยังไม่แขวนนวมไป ซึ่งเริ่มมีกระแสตั้งแต่เมื่อบัวขาวอายุประมาณ 25 ปี ล่าสุดทีมงานของนักชกขวัญใจชาวไทยได้โพสต์ถึงเรื่องดังกล่าวว่าแฟนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ตลอดการชกมวยของพี่บัวขาวที่ผ่านมาเริ่มมีคนพูดว่าพอได้แล้วหยุดเถอะเลิกเดี๋ยวนี้ ให้เป็นตำนานจะได้เก่งเป็นที่สุด ควรไปทำอย่างอื่นได้แล้ว ทีมงานได้ยินเรื่องแบบนี้มาตั้งแต่พี่บัวขาวได้แชมป์ K1 สมัยที่ 2 คือตอนอายุ 24-25 ปีแล้วให้เลิกชกมวยซะ เป็นเวลา 15 ปีเต็มๆสำหรับเรื่องนี้ ได้เป็นตำนานตรรกะเหตุผลคืออะไรครับ ให้ยกธงขาวให้เร็วที่สุดจะได้เก่งหรือครับ แต่เหตุผลของเราน่ะเป็นวิทยาศาสตร์ครับ ไม่ได้เป็นมโนเอา มีการวัดประเมินผลทางร่างกายกับทางแพทย์ว่าพร้อมไหม ทั้งทางร่างกายและจิตใจ การเทสทดสอบสมรรถนะ สมรรถภาพ และประเมินผล สมัยนี้น่ะความรู้ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ การกีฬานั้นมีมาก และเอามาใช้ได้จริงๆ อยากให้หลายๆท่านว่างๆน่ะได้ศึกษาทำความเข้าใจ ความรู้ในเรื่องนี้ไปด้วยกัน เป็นความรู้ใหม่ๆ ให้กับตัวเอง ถ้าไม่ไหว ผลการประเมินก็ออกมาเองครับ เป็นวิธีวิทยาศาสตร์ ไม่ได้ถึงกับไม่ฟังใครดันทุรังลากสังขารไปต่อยมวยก็ไม่ได้ขนาดนั้น มองอีกด้าน 15 ปีที่ผ่านมานั้น ถ้าเชื่อและคิดตามข้อมูลเหล่านี้ 15 ปีจะเสียโอกาสในด้านต่างๆ ขนาดไหน ลองคำนวณกันดูนะครับ แล้วที่รีบให้เลิกเร็วๆเนี่ย มีตัวอย่างที่น่าเอามาเป็นตัวอย่างตามมีใครบ้างครับ ขอข้อมูลหน่อยครับ จะได้รับฟังข้อมูลตรงนี้จากทุกท่านได้ไปเป็นข้อมูลครับ จะได้เดินรอยตามตำนานใครบ้าง บางทีน่ะ คำว่าตำนานในใจใครคืออะไร แต่เมื่อเป็นนักรบแล้วต้องรบ บางทีเราไปถามนักรบว่าจะเลิกเป็นนักรบเมื่อไหร่ ไปถามครูอ้าวเมื่อไหร่จะเลิกสอน ไปถามพระนักปฏิบัติเมื่อไหร่จะสึก จะเลิกภาวนาสมาธิ น้อยครั้งนะครับ ในตำนานรบชนะเยอะละ ยกธงขาวดีกว่า วางอาวุธจะได้เป็นตำนานดีกว่า ความคืบหน้าแตกหนึ่งบัวขาวชนะคะแนน นักชกเบลารุสศึกเวิลด์ไฟท์ที่กัมพูชา แม้ร้างเวทีไปนานหลายปีแต่บัวขาวบัญชาเมฆก็จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ จนคู่ชกแตกตั้งแต่ยกแรกก่อนชนะคะแนนไปในที่สุด วันที่ 6 กรกฎาคม 2565 การแข่งขันมวยไทยในรายการ World Fight Tournament ที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซ กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา คู่เอกในรุ่น 71 กิโลกรัม ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆ สุดยอดนักชกไทยในวัย 40 ปี โคจรมาพบกับดิมิทรี วาลัส กำปั้นชาวเบลารุสในวัย 33 ปี โดยผลปรากฏว่าเพียงแค่ยกแรกบัวขาวบัญชาเมฆก็ออกอาวุธจนคู่แข่งแตกไปตั้งแต่ยกแรกยังไม่ทันจบ หลังจากนั้นยก 2 ก็ยังพยายามเดินออกอาวุธอย่างต่อเนื่อง โดยฝั่งของดิมิทรี วาลัส เองนั้นก็ยังเลือดไหลไม่หยุด แต่ก็สามารถประคองตัวจนครบ 3 ยกได้ ซึ่งบัวขาวบัญชาเมฆก็ได้เอาชนะไปสำเร็จ ชัยชนะในไฟต์นี้เป็นชัยชนะครั้งที่ 296 จากการชก 331 ไฟต์ตลอดอาชีพการชกมวยของบัวขาวอีกด้วย ความคืบหน้าบัวขาวบัญชาเมฆฝากถึงกำปั้นเบลารุส ก่อนดวลเดือดเย็นนี้ศึกเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ ความเคลื่อนไหวของบัวขาวบัญชาเมฆนักชกขวัญใจชาวไทยที่มีคิวดวลกำปั้นกับวารัส ดิมิทรี นักชกชาวเบลารุส ในศึกเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ในวันที่ 6 กรกฎาคมที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเซโต กรุงพนมเปญ ประเทศกัมพูชา บัวขาวบัญชาเมฆวัย 40 ปี ที่ร้างเวทีมานานกว่า 3 ปี กับทางวารัส ดิมิทรี กำปั้นชาวเบลารุส ผ่านการชั่งพิกัด 71 กิโลกรัม เมื่อวานที่ผ่านมาและเตรียมจะดวลเดือดในช่วงเย็นนี้ ตามเวลาประเทศไทยด้วยทาง World Fight Tournament เป็นรูปแบบมวย 3 ยก กฎกติกาแบบคิก boxing ล่าสุดบัวขาวบัญชาเมฆหรือในชื่อจริงคือร้อยโทสมบัติบัญชาเมฆออกมาเคลื่อนไหวผ่านทาง Facebook ส่วนตัว บัญชาเมฆจิม หรือบัวขาวบัญชาเมฆ โดยโพสต์ข้อความ ว่า เอาแท้ๆละมือนี้น่ะ ตีอย่างเดียวสู้บ่ได้สิกัดหูเอาดอก หรือใจความประมาณว่าเอาจริงๆแล้วนะครับครั้งนี้ ต่อยอย่างเดียวถ้าสู้ไม่ไหวจะกัดหูเอาความคืบหน้าบัวขาวพร้อมตะบันวารัตกติกามวยเขมรศึกเวิลด์ไฟท์ที่แดนกัมพูชา บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชกขวัญใจชาวไทยพร้อมด้วยดามิทรี วารัตนักชกชาวเบลารุส ผ่านการชั่งน้ำหนักที่พิกัด 71 กิโลกรัมพร้อมขึ้นสังเวียนรายการเวิลด์ไฟท์ทัวร์นาเมนต์ที่ประเทศกัมพูชา โดยการชกของคู่นี้จะใช้กฎกติกาคุณคแมวงเล็บคล้ายกติกามวยไทยออกอาวุธได้หมดหมัดเท้าเข่าและศอกชกทั้งหมด3ยกมีการไหว้ครูก่อนการชกเหมือนกับมวยไทย ซึ่งดมิทรี วารัตถือเป็นนักชกที่มีประสบการณ์โชกโชนในวงการหมัดมวยเคยครองแชมป์โลก IFMA และแชมป์ยุโรป IFMA ถึง 6 สมัย เอาชนะมวยดังอย่างเข้มศิษย์สองพี่น้องเซอร์เกย์คูลีบาและ คายานซานิเยฟนักชกชาวรัสเซียที่เคยฝากรอยแค้นให้กับบัวขาวสำหรับการชก ระหว่างบัวขาวบัญชาเมฆกับดิมิทรี วารัตจะชกกันที่สนามกีฬาแห่งชาติมรดกเตโซ กัมพูชาความคืบหน้าระอุแน่รถถังปะทะซาวาส ได้คิวปะทะเดือดรอบตัดเชือกเวอร์กลางปีศึกวัน 161 รถถังจิตเมืองนนท์ซุปตาจอมบู๊ขวัญใจชาวไทยได้คิวบู๊เดือดซาวาสไมเคิลในการแข่งขันรอบรองชนะเลิศวันมวยไทย เวอร์กลางปีรุ่นฟลายเวท 61.2 กิโลกรัมที่จัดขึ้นในศึกวัน 161 อาเดรียโนปะทะ ดิมิเทียส 2 โดยมีกำหนดการเผยแพร่สัญญาณสดในช่วงไพรม์ไทม์อเมริกาหรือตรงกับวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2565 เวลา 7:30 น.ของประเทศไทย เจ้าของฉายา The Iron Man กระโดดจากบัลลังก์แชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นฟลายเวทมาล่าเข็มขัดแชมป์เวิลด์กลางปีอีกเส้นเพื่อพิสูจน์ว่าเขาคือแชมป์โลกผู้ไร้เทียมทาน ด้วยโชว์ฟอร์มเหนือชั้นเอาชนะจาคอบสมิธในการแข่งขันรอบแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาคว้าตั๋วลิ้วสู่รองชนะเลิศ ขณะที่อีกหนึ่งผู้แข่งขัน ซาวาตไมเคิล มวยหนุ่มจากไซปรัส ก็ทำผลงานน่าประทับใจไม่แพ้กัน ด้วยเอาชนะอาเมีย นาซิรี มาได้จึงต้องมาชนกับรถถัง เพื่อชิงตำแหน่งเบอร์หนึ่งของสาย A และเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไป โดยผู้ชนะระหว่างรถถังและสาวาตจะได้เข้าไปเจอกับผู้ชนะจากสาย B ระหว่างซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าและวอเตอร์กอนซาเลส ต่อไปในรอบชิงชนะเลิศ คู่ของรถถังปะทะกับซาวาตถูกจัดเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของศึกนี้ซึ่งมีคู่เอก เป็นการรีแมตช์ชิงแชมป์โลก ONE รุ่นฟลายเวท MMA ระหว่างอาเดรียโน โมราเอส เจ้าของบัลลังก์คนปัจจุบันและดิมิเทรียส จอห์นสัน แชมป์โลก MMA รุ่นฟลายเวท 12 สมัย โดยทั้งคู่เคยเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อเดือนเมษายน 2564 แฟนๆ สามารถติดตามความคืบหน้าและโปรแกรมการแข่งขัน ONE 161 อาเดรียโนปะทะดิมิเทรียส 2 ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand และเว็บไซต์ onefc.com/th